ด้านด้านด้านฝั่งทิศตะวันออกเลยเนาะครับ
สมัคร
อ่ากลับมากินข้าวเที่ยงนี่มาคุยกันมา
ครับ
ตอนนี้กำลังวางแผนกันอีกทีนะครับ
น่าจะทะลุครับเปียก
ว่าจะไปเพราะเนื้อที่ทั้งหมดประมาณสองหมื่นไร่นะครับ
ทะลุทะลุ หากิโลบ่ไกล ประมาณหากิโลครับประมาณนี้ครับ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดจัดชุดได้ก่อนเดี๋ยวผมจะแบ่งมอบให้ตามจำนวนชุดที่เราได้ ส่วนมอไซค์เนี่ยเอาเขาไปแลนข้างในนี่เลยสิ
เอาเขาไปเล่นบริเวณข้างในถึงถึงมีถนนหลายแห่งครับ
ครับแลน อ่า บางครั้ง เทื่อมอเตอร์ไซค์ไปเจอก่อน
มัน
ในระหว่างที่คนเขาเดิน
แม่นครับ
พอเกิดว่ามอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เจอก่อนก็โอเค
เอาก็สิประหยัดแรงงานลงเนาะครับบ่บ่เมื่อยก็ได้นะ
ครับ ครับอีกอย่างหนึ่งชาวบ้านเป็นยางน้ำมากก็สิ ลำบากพอสมควรเลย
แม่นครับ
เอามอเตอร์ไซค์เขาไปลุยเลย ตอนมันจะเป็นแนวกันไฟก็คือพี่บอกมันเต็มไปหมดเลย
แม่นเป็นวงกตเลยครับ แม่นครับแนวกันไฟไอ้ประมาณที่คนเฮ็ดเนี่ยน้อยๆเนี่ยหลายแห่งครับอยู่ข้างในนี่แล้วก็เป็นเป็นวงเป็นวงอยู่นะครับ
ครับ เอ่อจำรัดจำรัดให้เขาซื้อเชือกฟางมาให้หน่อยสักสองม้วน
พอได้ผูกกันบ่ครับ
ครับผมจะให้มอไซค์แลน มุเอ่อเส้นทางไหนที่ที่แลนเคลียร์แล้วก็ให้ผูกสัญลักษณ์ใหม่ผมเนี่ย
ครับเพราะว่าเดี๋ยวก็มาเล่นหม้องเก่าอีกเนาะ
ที่จะเดิน อ่าเดี๋ยวจะมาแลนหมองเก่าอยู่ เพราะมันเยอะ
ผมผมซื้อสเปรย์มาอยู่ครับสเปรย์สีแดงว่าจะให้ขี่มอไซค์เวลา
เอาได้ได้ได้
เวลาเขา
ใช่ใช่ใช่สเปรย์สีแดงพ่น
ขับไปแล้วให้เขา
มองนี่
ตรงต้นไม้ข้างๆทางให้เห็นว่าอันนี้เราเรามาแล้ว
เอาพ่อ ผมเวลาเขาไป
ครับ ถ้างั้นก็ดี
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มาเล่นแต่หม้องเก่าอีกแล้วเนาะเวทอีกแล้ว
อ่าเดี๋ยวจะมาแลนหมองเก่า
แต่แล้ว
ลมบินกำลังมา
น่าจะได้สักสอง
ครับ
สองหรือสามตัว
โอ้ยสองก็โอเคเลยล่ะครับ
ผมรบกวนพี่ให้ให้เด็ก อ่านเขาขึ้นไปบินหน่อยด้วย
ครับ
บิดแผนเราก่อน
ครับตะวิง
ถ้าเราจะเอโอ
เจ้าเนี่ยก็ take off บ่ต้องใช้พื้นที่ในการบินขึ้นนะ
รอตีขึ้น
ลูกน้องหันต่อสั่งต่อต่อได้เร็วอีหลีครับ
ขึ้นนั่น กำแพงวัดเลยวะ
ต่ออันนี้นะ แม่นหมดได้ครับของยอกแงกันนะถนนได้หั่น อ่าถ้าถ้ามาลักษณะนี้ถ้าสุดปุ๊บเป็นมันสิเป็นถนน
section ให้เขาบินกวาดจากนี้มาเลย
ครับ
ปุ๊บพอหลุดนี่มาปุ๊บจะให้เขาบินบินข้างนอกทีนี้พื้นที่มันเป็นที่ที่โล่งๆนะ
ครับ
คือมาสแกนข้างๆกำแพงรอบนอกออกมา ตรงโล่งๆเนี่ย
ครับ
เผื่อแก หลุดออกมาแล้ว
แนวแนวกำแพงนี้เนี่ยเรายังไม่เคยเข้าไป ดูเลยเลยครับไม่เคยเข้าไปดูเลยสักทีครับแนวกำแพงจาก จากจากประมาณนี้ครับจากประมาณนี้ไปเลย คือผมไปไปรอบที่แล้วเนี่ยจากตรงนี้กลับมาวัดน้อยครับคือมันไกลมากรู้ว่าไกลมากก็เลยก็เลยย่อพื้นที่ลงมาตัดเอาตรงประมาณค่ายลูกเสือเนี่ยกลับมาวัดน้อยเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นผมว่า วันนี้วันนี้ชุดเดินเท้าเราห้องเท้าเนี่ยจากนี้ถึงเที่ยงสแกนมานี่ก่อน
ครับ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เราสงสัยอยู่
สแกนให้ สงสัยมากเลยครับตรงนี้นะ
อ่า เราสแกนจากตรงนี้มาก่อน
ครับ
เสร็จแล้วห้องบ่ายเนี่ย สแกนรอบนอก สักชุดหรือสองชุดสแกนมานี่
ครับสแกนตามแนวกำแพงครับ
ครับสแกนนอกแนวกำแพง
ครับ
สแกนนอกแนวกำแพง
ไอ้ไอ้นี่ก็รกใช้ได้เหมือนกันนะครับ แนวกำแพงนี่ก็รกใช้ได้เหมือนกันเลย
อืม
ป่า ป่าใหม่แล้วก็ค่อนข้างรก รกทึบหวายเยอะด้วย
เมื่อคืนตอนออกมานะพี่ ผมมาเจอพระอาจารย์
ครับ
นมัสการท่านแล้วก็สนทนากับท่าน ท่านบอกว่าลุงมาเด้ ก่อนหน้านี้ไม่ไม่นาน
ครับ
ย้อนไปประมาณเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นน่ะ มาจอดรถนี่แหละ แล้วแกก็เดินตัดนี่ขึ้นไป ไปนั่งปอกหวายอยู่ข้างๆอ่า
ค่อนข้างกุฏิ ครับ
ไม่นานนะหลวงตาบอกว่าไม่นาน รอบนี้ก็คงจะมาเหมือนกันนะ
ก็คงจะสูตรเดียวกันคงจะจอดรถอยู่นี่
ใช่ก็คงจะมาจอดรถนี่
แล้วก็เดินตัดไปตรงโน้น
แล้วก็เดินตัดไปหนอ
อืม
หลวงตาบอกผมเมื่อคืนนะ
ครับ
ผมถามว่า
อืม
หลวงตา จำวันได้ไหมครับว่ามาวันที่เท่าไหร่ ก็บอกว่าจำไม่ได้แต่ว่า ไม่นานโยมไม่นาน ประมาณอาทิตย์ก่อนนี่แหละ
มองอยู่รถแถวนี้
คอมไม่มีมีไดแพดเลยคอมไม่มี
ในรถพี่มีคอมไหม
ครับวันนี้ก็มีร่มบินมาด้วยนะครับ วันนี้จะเอาร่มบินขึ้นนะครับทั้งหมดก็มีทั้งหมดมีจักตัวสามตัวบ่
สามตัว
อ่าสามเครื่องนะครับวันนี้สามตัวนะครับ เอ่อ อ่ามีร่มบินมาช่วยนะครับวันนี้เนาะ อ่า ไปหื้นอยู่เชื่อวันนี้
ร้านยาง
อยู่มองมองอันห่อลงบ่ห่อขึ้นบ่
อยู่ไหนสิ
อ๋ออ๋ออยู่ล้านล้านยาง อ๋อโอเค แถวนี้เนาะมันต้องใช้โอ้กว้างเติบเลย ประมาณเกือบเป็นร้อยเมตรนะ
วางไว้อย่าง
อ่าต้องต้องกว้างแบบพื้นที่แบบ แลนนะโอเค อันนี้มี ร่มบินมาช่วยนะครับ มาช่วยบินหาแล้วก็มีทีมโมไซค์ด้วยครับมีทีมโมไซค์วันนี้ก็ทีมโมไซค์ก็ยังไม่มาเนาะยังมาไม่ถึงนะครับกำลังเดินทางมาอยู่อ่าช่วยกันหลายทีมนะครับตอนนี้ก็สแกนอีกที อ่าการสแกน ที่หลายพื้นที่นะครับเนาะ ระเบียง กับข้าว
ไอ้สิ่งก็ซื้อสูบมันเลยนะ สิ่งแล้วมาอยู่บ่มันนี่
มามามา
โอเคครับมีกับข้าวแล้วเรียบร้อยอาหารง่ายๆครับ
ปลาทูหนึ่งตัว
มีปลาทูด้วยแล้วก็ขนมแล้วก็โอ้มีน้ำพริกให้พร้อมมีมะ มะแหงมะเขือ โอเคเลยนะสุดยอดดีๆครับผม
ของอีสาน
เก็บไปเลย
เนียบเนียบ
ครับผม ครับวันนี้ก็จะมีเครื่อง ร่อนมาช่วยนะครับเนาะอ่า ของเรามาช่วย สามเครื่องครับผมเนาะ นะครับ เอาละครับวันนี้จัดเต็มปูพรมอีกจุด หนึ่งนะครับพอพื้นที่ทั้งหมดมัน มันกว้างนะครับประมาณ สองหมื่น ไร่นะครับเนาะ ต้องใช้แล้วมันพื้นที่มันลำบากด้วยหลายอย่างในเรื่องของภูมิอากาศ ในการไอ้นี่ มีอากาศใน การค้นหามีทั้งป่าทึบ คือเข้าไม่ได้ก็มีหลายจุดนะครับเนาะ
ส่วน
อ๋อครับ
อาจจะเหลือแค่เรา
อ่า
กับโมนาโอ๊ตมาช่วย
อันนี้หัวหน้าครับผม
ท่านเอาร่มบินมาจากอุดรหน่อยเนี่ย
มาจากอุดร
โอ้
ครับ
ตามหลังท่านมาจะดีเลย
ลมบินมาจากอุดรนะครับหัวหน้ามาจากอุดร
อ๋อ ฟอร์จูเนอร์สีขาวนะฮะ
ครับผม
ถ้าถ้ากล่าวว่าถ้าบ่ายถ้าสายมันจะมีลมก็บินห้องนี้ก็ได้พี่
ใช่
ครับ
ผมจะให้จัดตอนที่ที่ยังไม่มี อากาศยังยังปกติครับ
ครับเนี่ยตอนเช้าเนี่ยครับอากาศจะดีสุด
เนาะเป็นแผนนี้นะพี่นะ ทีนี้เออ บอสตามหัวหน้าไปที่โน่นนะ
เข้าได้ครับ
ไป ถ่ายรูปถ่ายคลิปตอนที่ขึ้นบิน นะ
ครับได้
รอตอนที่ลง เสร็จแล้วก็ พี่กลับมานี่ก่อนไหม กลับมาบีบกันก่อนนะพี่นะ
ได้ ได้ได้
กลับมาบีบเพราะระหว่างนี้ผมก็จะรวมชุดเดินเท้ากับชุดจักรยานยนต์ชี้แจงการปฏิบัติก่อน เดี๋ยวพี่กินข้าวก่อนนะ
ข้อมูล
ไม่ได้ของพี่มันมี
ข้อมูลใหม่
ข้าว
นั่งกินนี่ก่อนนั่งไปที่โน่นมันจะไม่มีที่นั่ง
ข้าวกล่อง
ผู้พันว่าได้คุยกับพระอาจารย์แบบละเอียดเลยเมื่อคืน ปรากฏว่า
เอาไงเรา
คุณตาเนี่ยเคย มาจอดรถอยู่นี่แล้วไปปอกหวายอยู่หลังกุฏิครับ
เอากินข้าวก่อนก็ได้ เอาไปที่ขึ้นก็ได้เพราะว่ามันจะได้เห็นที่ก่อน
ตลอด
จะได้เตรียมอุปกรณ์นะครับ
ใช่ใช่
มันไม่มีที่นั่งเลยพี่อยู่นู่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาน้ำเอาอะไรติดรถไปหน่อย คิว
น้ำครับพี่ เอ้ย
ก็เลยสรุปได้ว่าคุณ
พี่ซื้ออะไรมา
ครับ
เขาก็ดูชื่อ
ข้าวเหนียวคิวคิว เออป้าเขามีข้าวเหนียวเอาให้
ตำแหน่งเป็นเสเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ
พี่โอ๊ตติดให้บอสเอาใส่ติด
อยู่
เป็นเสของวทยี่สิบเก้าของ
รถไปหน่อย เอาใส่เอาข้าวเอาข้าวติดรถให้
ยี่สิบเก้านี่กองกำลัง
อ่า
หัวหน้า ไปด้วย
เป็นเป็น
นะ
อยู่ ค่ายกิจเนี่ยฮะ
เออสามชุดสี่ชุด
ให้กรีดเนาะ
ครับ
ครับเครื่องบินร่อนนี่ก็จะไปขึ้นที่โน่นนะครับขึ้นที่ บ้านป่าไม้พัฒนานะครับเป็นมาจากทางอุดรธานีครับมาช่วยนะครับเนาะ ทางทหารก็มากันมากันหลายนายครับผม ก็เริ่มมากันหลายชุดนะครับผม โอ้ โอเคครับผม เริ่มกันหลายชุดเมื่อคืนนี้น่าจะนอน อยู่แถวสกลนะครับผม โอเคครับเตรียมพร้อมครับวันนี้ครับโอเคครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับลุยเต็มที่ครับ โอเคครับมากัน หลายคันเลยครับผม ลุยเต็มที่วันหนึ่งครับปูพรมอีกวันหนึ่งครับตอนนี้ก็พร้อมทั้งภาค อากาศแล้วก็ภาคพื้นดินด้วยนะครับผมเนาะ เตรียมพร้อมทุกอย่างครับผม วันนี้น่าจะเยอะกว่าเมื่อวานนะครับเนาะเยอะกว่าเมื่อวานโอเคครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ